ครับวันนี้เจ๋งเสาทีวีจะมาซ่อม เครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อ mex นะครับ รุ่นนี้อาการหนักมาก เนื่องจากลูกค้าเอาเครื่องมาให้ซ่อม เนื่องจาก ไอ ซี ตัว ตัวเนี้ย แอล เอ็ม แอล เอ็ม สามศูนย์สอง สามศูนย์สี่ ตัวเนี้ย ระเบิดครับ ระเบิดปุ๊บ ทุกอย่างไฟ แอล อี ดี ไม่ติด ทุกอย่างไม่ติดเลยไม่สามารถสั่งการอะไรได้เลย แล้วลูกค้าก็ได้เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ไป พอเปลี่ยนไปแล้วเอาไปใส่เข้าเครื่องเดิม ทำให้ ไอ ซี ตัวเดิมเนี่ยเสียอีก ทำเอาผมหลงทางเลยครับ ก็ไล่เปลี่ยน ทรานซิสเตอร์สองตัว แล้ว volume นี่อีกตัวหนึ่ง volume นี่ไม่สามารถควบคุมได้ แล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่ง ไอ ซี ตัวนี้ก็เสีย ด้วย เนื่องจากลูกค้าไปใส่แล้วแล้วมันตีกลับทำให้ตัวนี้เสียเพิ่ม ต่อมาผมได้ ไล่เช็คแต่ละตัว อีกครั้งหนึ่ง ไล่เปลี่ยน ซีเนอร์ไดโอด และไดโอดอีกตัวหนึ่งและเปลี่ยนตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนเอาตัวเดิมออก เปลี่ยนเอาตัวเดิมออกตัวเนี้ยสุดท้ายถึงจะทำให้ไฟนี้ติด แอล อี ดี ติด เดี๋ยวผมจะต่อไฟ เพื่อจะเทสเลยนะครับเพราะผมได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ต่อไฟบ้านเข้า พอโดยผ่านโหลด นะครับในวิธีการต่อ ผมต่ออย่างนี้ N N ต่อตรงเข้าเครื่องเลยนะครับ ส่วน ด้าน L นี่ก็ให้ผ่านหลอดหลอด ผ่านหลอดนะครับนี่ครับ แล้วมาเข้า เข้า L ตัวนี้ เพื่อจะต้องการให้ ใช้หลอดผ่านหลอดเพื่อเราได้เร่งรถ ว่ามีไฟ สามารถเร่งรถได้เพิ่มขึ้นลดลงได้หรือเปล่า ผ่านหลอดนี่เพื่อต้องการให้ ไม่ต้องผ่านหม้อต้มนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำเข้าไป ใช้หลอดร้อยก็ได้หลอดหกสิบก็ได้ครับ อันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าจะปลั๊กก็จะเทสดูนะครับ ปลั๊กไฟปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเสียบไฟแล้วครับ ตอนนี้ไฟยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะแย่ แย่ลูกกลิ้ง แย่ลูกกลิ้งเรียบร้อยแล้วครับเอายกคัทเอาท์ ไฟ แอล อี ดี ติดแล้วครับ แล้วจะดูว่าหลอดแสงนี้ติดหรือเปล่าครับโดย เพิ่ม แต่ไฟก็ไป อ่ะ เอ๊ะนี่ครับ ติดแล้วครับตอนนี้ เนื่องจากผมเอ่อเหมือนกับเราใส่น้ำเข้าไปโดยใช้ ไม้ลูกชิ้นเสียบดันลูกปืนข้างในที่เพื่อที่จะต่อเพื่อผ่านให้น้ำผ่านเข้าไป นะครับแล้วหลอด แอล อี ดี ก็ดับแล้ว เพื่อในการเช็คว่าตอนนี้สามารถสั่งการให้หม้อต้มทำงานได้แล้วละครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เหมือนกับเรายกกระเด้าเสร็จแล้วก็ยกกระเด้าลง ครับ ถอดปลั๊กนะครับ ครับ ก็ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ